Cloudflare ผู้ให้บริการ Cloud Server รายใหญ่ของโลกนะครับ โชว์ผลงานการป้องกันการโจมตีแบบ DDoS ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครั้งต่อวินาที โอ้โห คุณผู้ชมครับ รู้จัก Cloudflare ใช่ไหมฮะ อันดับแรก ข่าวนี้เป็นเรื่องของ Cloudflare Cloudflare เนี่ยเป็นบริการ Cloud Server ซึ่งอยู่บน Cloud นะครับ ก็คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เวลาเราวางเว็บเซิร์ฟเวอร์เราจะไปวางกับ Cloudflare ข้อดีของ Cloudflare ในยุคแรก ๆ ก็คือ เวลาเซิร์ฟเวอร์ต้องการ bandwidth เพิ่มขึ้น หรือต้องการ storage เพิ่มขึ้น เราสามารถเข้าไปสั่งแล้วจ่ายเงินเพิ่มขึ้นได้แบบเรียลไทม์เลย คือมันไม่ต้องใช้คนทำ ถ้าเป็น hosting server แบบทั่วไปในบ้านเราที่แบบให้บริการปีละพันห้าอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากจะได้ storage เพิ่มขึ้นหรือ bandwidth เพิ่มขึ้น เราต้องไปให้เขาตั้งค่าให้ คือจ่ายเงินติดต่อเข้าไปจ่ายเงิน ซึ่งมันจะไม่ค่อยทันการ สมัยก่อนเนี่ย เวลามีการโจมตีเว็บนะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์ของรัฐบาลที่แบบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งโดนมหกรรม เอฟ ห้า จากประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจำได้ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเว็บไซต์ของทางราชการเนี่ยล่มไปเลยเพราะว่าใช้เซิร์ฟเวอร์ที่วางไว้กับ ไอ เอส พี ธรรมดา ไม่ได้ไปฝากเว็บไว้กับเซิร์ฟเวอร์อย่าง Cloudflare ก็มีคนออกมาบอกว่าเนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะ ถ้าไปบอกหน่วยงานราชการนั้นนะ คุณแค่ย้ายเว็บตัวเองไปอยู่กับ Cloudflare เวลาคุณโดนโจมตีเนี่ย คุณโดนกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะนับ bandwidth ใช่ไหม คือถ้า bandwidth มันเกิน limit ที่เว็บเซิร์ฟเวอร์มันรับได้ มันก็จะล่ม ถ้าคุณโดนโจมตีด้วยด้วยการกด เอฟ ห้า เข้าไปนะครับ มันหลักหลักการมันคล้ายๆกับ DDoS เลย DDoS มันก็คือ request เข้าไปในเว็บเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเป็น Cloudflare เนี่ย คุณสามารถล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไปเพิ่ม bandwidth จ่ายเงินแบบเรียลไทม์แค่นี้เอง เว็บคุณก็ไม่ล่มแล้ว คุณก็สามารถรองรับการโจมตีหรือการ Request เข้าไปอย่างรุนแรงได้ ใช่ไหมครับ อันนี้เล่าเรื่อง Cloudflare ให้ฟังคร่าวๆก่อน ทีนี้ Cloudflare เนี่ยก็ขึ้นชื่อมากๆว่าเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่าเหนียวแน่นมากๆ แล้วก็มีระบบปรับตัวช่วยเหลือตัวเองได้ตลอดเวลานะครับ ปรับแต่งได้แบบเรียลไทม์ล่าสุด Cloudflare มาเปิดเผยครับว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ระบบของ Cloudflare เนี่ยได้ทำการป้องกันการยิง DDoS ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มีการโจมตีถึง สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครั้งต่อวินาทีโอ้โหซึ่งใหญ่กว่าสถิติเดิมที่เคยโดนโจมตีถึง สาม เท่า Cloudflare บอกว่าการยิงของ DDoS ครั้งนี้นะครับ คิดเป็น หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ traffic ทั้งหมดที่ Cloudflare มีเลย แต่นั่นมันคือเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ลูกแล้วก็รวมกันอยู่ทั้งโลก ใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ยมันยิงมาอยู่ที่เดียวเลย หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยิงมาอยู่จุดเดียวเลยนะฮะ ซึ่งสุดยอดมาก ๆ แล้วผลงานของการป้องกันการยิง DDoS ครั้งนี้ที่ Cloudflare รอดมาได้นะครับ มาจากระบบที่ชื่อว่า Deny of Service Daemon ดี โอ เอส ดี ครับ เป็นระบบที่สามารถตรวจจับการโจมตีแบบ DDoS ได้แบบ Real Time แล้วเขียนกฎการป้องกันการโจมตีขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใช้มนุษย์เลยครับ อันนี้เป็นระบบอัตโนมัติซึ่งเขามีอยู่ พอโดนโจมตีปุ๊บระบบมันจะสามารถปรับตัวเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เขาโจมตีเข้าไปเนี่ยมันเป็นการ DDoS เข้าไปลูกค้าเป็นสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ใช้ขบวนการเครือข่าย botnet คือใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เป็น botnet จำนวน สองหมื่น เครื่อง กระจายกันอยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประเทศ ยิง traffic เข้ามาทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ล้านครั้งตลอดระยะเวลาการโจมตี คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครั้งต่อวินาที แสดงว่ายิงแป๊บเดียวนะ ยิงเข้ามาช่วงเดียวคือรวมพลังกัน boost กันเต็มเหนียว อ๋อ แล้วก็ตุ้ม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 แป๊บเดียวเลยครบ เพราะว่า สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครั้งต่อวินาที สามร้อย หาร สามร้อยสามสิบ ล้านครั้งก็ไม่กี่วิเองนะ ยิงมาปื้ดเดียวเลย แล้วยิงไม่เข้าจบเลิกเลย <laughs> คือหมดพลัง botnet หมดพลังแค่นั้น เขาบอกเทคนิคของ Cloudflare ที่ทำได้ดีก็คือ การเขียนกฎเนี่ย แทนที่มันจะต้องสร้าง layer ขึ้นมาหลายๆชั้นนะฮะของคำสั่งเพื่อที่จะรองรับการยิงเข้ามาแบบจำนวนมากๆได้เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้วิธีการ block packet เลย block packet ที่ level นั้นเลยที่ layer นั้นเลย ใครยิงมาทางนี้ใช่ไหมก็บล็อกตรงนี้เลยคือไม่ให้ยิง แทนที่จะไปรองรับการยิงอ่ะเราเอาเหมือนแบบเอาประตูไปปิดไว้อะว่ายิงมารูนี้ใช่ไหมเขียนกฎขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยว่าประตูนี้ไม่ใช่ประตู ประตูนี้คือกำแพง เท่ากับคุณยิงใส่กำแพง เออเป็นไงสุดยอดอย่างกับ Doctor Strange สามารถเปลี่ยนความจริงได้ <laughs> นะสุดยอดนะฮะก็เลยเป็นการโชว์ผลงานของ Cloudflare นะฮะก็คือถ้าใครอยากจะใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์จริงๆเนี่ยหลายอย่างนะ อะไรอะจอง PlayStation ห้าอย่างเงี้ยลงลงทะเบียนคนละครึ่งที่เคยมีมีปัญหาลงทะเบียนวัคซีนอะไรเงี้ยก็ไปใช้ Cloudflare แป๊บเดียวเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยไปใช้ของ Cloudflare ซะคุณจะเปิดอะไรแค่ไหนคนจะกระหน่ำเข้ามาเป็นล้านๆคนธรรมดา คนไทยเนี่ยมากัน หกสิบแปด ล้านคนยังไม่เท่ากับไอ้ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครั้งต่อวินาทีนี้เลยยังไม่ยังไม่เทียบถึงครึ่งเลย เพราะฉะนั้นเขารับได้สบายๆ มีอะไรมีปัญหาเวลาทำอะไรเปิดรับจองลงทะเบียนแล้วทำไม่ได้ทำไมไม่ไปใช้ Cloudflare รู้จักไหม Cloudflare นั่งกินแต่กาแฟอยู่ในสภา
ล้ำหน้าโชว์